สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนทำผมง่ายๆกันกับการรวบผมครึ่งศีรษะนะคะ จะคล้ายทรงของวุ้นเส้นจะไม่ได้ดูแก่และดูโบราณนะคะทรายจะชอบใช้ทำในวันที่ขี้เกียจม้วนผมหรือขี้เกียจเซ็ตผมนะคะ อันนี้คือผมตรงธรรมชาติหลายคนชอบถามว่ายืดผมไหม อันนี้ไม่ได้ยืดค่ะ ตรงธรรมชาติแบบนี้เลย วิธีการทำนะคะง่ายมาก รวบผมขึ้นไปค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้รวบแบบถึงข้างหลังนะคะ จะสังเกตว่าทรายรวบแค่เนี้ย แค่เป็นปลอยปลอยผมข้างหน้า ชอบผมที่รวบมาจะไม่หนามากค่ะ อ่า ใช้หวีสอยๆขึ้นไปนิดนึง เสร็จแล้วที่เหลือเราจะใช้มือ มันจะได้ไม่เรียบมาก ไม่ดูจงใจมากนะคะ พอเสร็จแล้วจะต้องมีปลอยผมลงมาสองข้างแบบนี้ แบบวุ้นเส้น เป็นปลอยช่วยบังแก้มเล็กน้อย ปลอยแค่นี้มันจะไปบังอะไรได้เนี่ย แต่ก็มันทำให้ดูรุ่ยๆ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อ่ะ ของทรายเอาลงมาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็รวบช่อที่เหลือขึ้นไปนะคะ แล้วทรายจะใช้ยางเส้นเล็กๆ เล็กประมาณนี้เลย เห็นไหม ทำการมัดผมที่เราแบ่งขึ้นไปค่ะ ขอจับให้โอเคกัน โอเคละ ทรายจะชอบมัดให้มันเบี่ยงออกมาทางทางนึงนะคะ อ่ะ พอได้ช่อ แล้วก็มัดเลย ปึ๊บ เวลามัดจะไม่มัดแบบรวบแน่นชิดโคนผมมากนะคะ มัดให้สูงขึ้นมาจากโคนผมประมาณเนี้ยค่ะ นิ้วหนึ่ง ปึ๊บ พอปล่อยมา ผมก็จะปลายผมมันจะเทออกมาข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วที่บอกว่าไม่ให้มัดแน่นโคนเนี่ย เพื่อที่ให้มันยังมีความป่องอยู่ แล้วถ้าอยากให้มันป่องกว่าเดิมนะคะ ผมที่เรามัดเนี่ย แบ่งออกเป็นช่อบนช่อล่าง แบบนี้ เห็นไหม อันนี้ช่อบน อันนี้ช่อล่าง จับช่อบนไว้นะคะ แล้วก็นิ้วดันยางเข้าไปข้างหน้า มันจะรวบช่อล่างให้แต่งตึงตึงขึ้น <laughs> นะ จับช่อบนไว้ แล้วก็เอามือเนี่ยดันยางเข้าไปให้ลึกขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้มือดึงช่อล่างออกมาอย่างนี้ มันจะทำให้ตรงโคนเนี่ยแน่นขึ้น แต่ว่าข้างบนเนี่ยจะดูพองขึ้น เสร็จแล้วก็ใช้มือดึงได้เลยว่าอยากให้ข้างบนพองขึ้นแค่ไหน เพราะข้างล่างมันตึงแล้วมันจะทำเป็นตัวยกโคนให้ผมนะคะ โอเค พอละ ทรายไม่ชอบพองมากไปเดี๋ยวมันจะดู เวอร์ไปนิดนึง เราเอาแค่กำลังสวย แค่แล้ว ง่ายไหมทรงนี้ น่ารักไหม น่าจะชอบกัน เป็นทรงที่ทรายชอบ ทรายว่าเป็นทรงเปิดหน้าที่ไม่ได้ทำให้เราดูหน้าบานนะคะ มีอันนี้มาหลอกพลางๆเล็กน้อย ต่อให้ไม่พลางเยอะแต่มันก็โอเค แล้วก็ถ้าใครจะชอบหวานๆน่ารักน่ารักสามารถติดโบหรือติดกิฟต์ลายๆแบบอะไรตรงนี้ได้นะคะ แต่ทรายเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่อ c เซสซอรี่ก็เลยจะชอบทำเรียบๆแบบนี้ หวังว่าทรงนี้จะถูกใจกันนะคะ เป็นทรงง่ายๆ แล้วก็ใครเป็นสิวมัน work มาก มันช่วยเปิดหน้า มันทำให้ไม่เหนอะหนะ แล้วก็ลดการเป็นสิวได้ด้วยแหละ เห็นไหม ข้อดีของการทำทรงผมเปิดหน้า อย่าคิดว่าเราหน้าบานหน้าใหญ่นะคะ ทุกคนทำผมทรงเปิดหน้าได้ การเปิดหน้าเรายกโคนนิดนึงจะช่วยให้รูปหน้าเราดูยาวขึ้น เห็นไหม แสดงว่ารูปหน้าสวยกว่าตอนปล่อยผมอีก หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมาสอนเทคนิคทำผมดีๆอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย